สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป ดวงรายสามเดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เออ ก็คือดวงรายสามเดือนเนี่ยก็จะเป็นมกรากุมภาแล้วก็มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่จะถึงนี้เนาะ ที่แต้วเนี่ย ตั้งใจทำคลิปที่เป็นรายสามเดือนเนี่ย เพราะว่าเอาจริงๆคือแต้วไม่มีเวลานะคะ ที่จะทำแบบ เออให้แบบทุกๆเดือนใน สิบสอง ราศีเนาะ เพราะว่าแม่หมอมีงานอื่นๆที่ต้องทำนะคะ ที่แบบเป็น Interior Designer ด้วยเนาะ แล้วก็มีเพจที่ต้องดูแลอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยไม่มีเวลาก็เลยมาลงตัวที่แบบงั้นทำเป็นรายสามเดือนก็แล้วกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกัน ซึ่งพลังงานของ ไพ่ทาโร่เนี่ย โดยส่วนตัวที่เต้าดูอะ พลังงานมันจะเปลี่ยนประมาณสามเดือนอะ เออ เวลาที่เต้าดูไพ่เนี่ย โดยส่วนตัวนะคะ มันประมาณแบบ สมมติดูวันนี้อ่ะ มันอีกประมาณสองเดือนอ่ะ ถึง มันถึงจะเกิดอ่ะ เออ มันจะ มันจะประมาณนี้นะคะ เต้าก็เลย เออ มาลงตัวที่ว่าใช้แบบประมาณสามเดือนแล้วกันอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ ส่วนศาสตร์ที่เต้าดูเนี่ย ก็คือจะเป็น เอ่อ จริงๆอ่ะ เป็นไทยก็ได้ หรือว่าเป็นตะวันตกก็ได้ ดังนั้นเนี่ย แต้วจะใส่วันที่ให้ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกเนาะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแบบเลือกดูได้ตามสะดวก แล้วก็ตามที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบอันไหนแม่นกว่ากันได้เลยนะคะ เออ แล้วแต่เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบกะเกณฑ์อะไรเนาะ ก็สบายๆ ก็คือตามนั้นเลย แล้วก็แค่แบบเหมือนเอาคำ ถ้าสามารถเอาคำแนะนำไปใช้ได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ ก่อนอื่นต้องขอดูแบบ พลังงานหลักของเพื่อนๆนะคะ พลังงานหลักของเพื่อนๆในช่วงสามเดือนแรกนะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะ เดือนมกราคมกุมภามีนาคมค่ะ พลังงานหลักเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกค่ะ Two of Swords วิทำไมแบบพลังงานแบบเพื่อนๆแอบเหมือนแบบ ชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะ อืม ใบที่สองค่ะ Nine of Cups ใบที่สามค่ะ Ooh the Lovers จัดนิดหนึ่ง ใบที่สี่ค่ะ Page of Wands ใบที่ห้าค่ะ Three of Swords อืม ใบที่หกค่ะ Six of Swords ว้าว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของความรักแน่ๆ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูแยกนะ จะใช้ไพ่แยกสำหรับ จะเป็นในเรื่องของการงานก่อนนะ การงานค่ะ ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงสามเดือนแรก มกราคมกุมภามีนาเป็นยังไงบ้าง ใบแรก โอ้ Ace of Swords อืม Nine of Swords อืม ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากนะคะ ทั้งพลังงานรวมด้วย โอ้ Six of Cups อ่า อยากออกมาสี่ใบก็ได้ Queen of Swords ค่ะ อือฮึ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของเพื่อนๆที่เลือก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> การเงินของชาวลัคนาราศีกุม ช่วงสามเดือนแรกเป็นยังไงบ้าง Oops. Two of Pentacles ค่ะ ใครบางคนจะต้องเหมือนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินสักหน่อยนะ ช่วงสามเดือนแรก วางแผนการเงินดีๆ Seven of Wands อือหือ อีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ Page of Pentacles โอเค ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สามเดือนแรก เป็นยังไงบ้าง Six of Swords อุ๊ย แอบเหมือนใบนี้เลยอะ อันนี้เป็นเรื่องความรักอะ ตรงกันมากนะคะ เออ ใบที่สองค่ะ Five of Pentacles อือฮึ Wow the Devil อืม พอจะเห็นภาพนะคะ ทีนี้ Romance Angel อยากจะบอกอะไร อยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะเตือนอะไรไหมคะ Romance Angel คะ ขอหนึ่งใบนะคะ โอ้โห ปลิวไปนู่นนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เก็บไพ่ก่อน This could be the one นะคะ อืม วางตรงนี้ แล้วก็ Angel Abundance นะคะ อยากจะบอกอะไร อยากจะให้กำลังใจอะไรคะ ชาวลัคนาราศีกุม ในสามเดือนแรก ยังไม่ออก โอ้ Employment change อืม อืม ทีนี้ สำหรับสุดท้ายเป็น Secret Traveler ค่ะ Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำอะไร เอามาสองใบไม่เอา เอาใบเดียว อยากจะให้คำแนะนำอะไร โอ้ Traveling lightly Simplify your life นะคะ อืม วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวต้องจัดไพ่ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในที่สุดนะคะ แต้วก็เจอมุมมองที่โอเคที่สุดในการวางไพ่แล้วนะคะ <laughs> ในที่สุดก็เจอนะ แบบไม่มีแสงสะท้อนแล้วเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ แต้วมองเห็น energy ของคุณอะ ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย มกราคมกุมภามีนาเนาะ เหมือนคุณมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะ เนี่ย two two of swords ขึ้นนะคะ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตที่เป็นคีย์อะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจในสามเดือนนี้เนาะ เออ แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ อืม เป็นไปได้แต่ว่าหน้าไพ่ขึ้นในจุดของพลังงานของคุณเนี่ย มันเป็นในเรื่องของความรักเป็นหลัก นะคะ คือ ชาวลัคนาราศีกุมคุณอาจจะมีคนเข้ามานะ ถ้าใครที่ยังโสดหรือไม่โสดก็ตามแต่คุณอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์มากอะ มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากอะ เออ เป็นคนที่แบบชาร์มมิ่ง เป็นคนที่เหมือนกับ น่าจะมีฐานะอะแล้วก็เหมือนเข้ามาในชีวิตคุณอะ ใครบางคนในที่นี้คุณอาจจะมีแนวโน้มสูงที่คุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วอะคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำยังไงดีอะแล้วคุณก็ดูแบบแลดูอาจจะหลงเสน่ห์คนคนนี้ด้วยนะคะ เออ เหมือนแบบ แล้ว เราต้องมีความรู้สึกว่าบางทีใครบางคนในที่นี้ชาวราศีกุมคุณอาจจะเหมือนกับมีปัญหา แบบจุกจิกอะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณอยู่ก่อนแล้วอะเป็นไปได้นะแล้วแล้วเหมือนกับสถานการณ์ที่แบบนำพาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณคุณมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกสับสนอะ รู้สึกสับสนว่าไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ความสัมพันธ์เดิมดีมันดูแลดูจะต้องเลือกอะเออแลดูจะต้องแบบ เหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างอะ ซึ่งแต้วแอบมีความรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะเหมือนกับถ้าคุณไม่สามารถที่จะเคลียร์แบบกับคนเก่าได้อะเออคุณมีแนวโน้มถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่แล้วอะคุณมีแนวโน้มที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์อะ แต่ว่ามาคบกับคนนี้ที่เข้ามาใหม่หรือเปล่านี้ไม่รู้นะคะเออแต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะแบบจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่อ่ะคนที่ไม่ใช่อ่ะเออมันมันมีแนวโน้มจะต้องถึงเวลาที่จะต้องจบกันนะคะเออ แล้วก็แบบเดินจากมาเนาะ แล้วต้องมีความรู้สึกว่า ตัวคุณอะ เอาเรื่องของความรักก่อนเลยแล้วกันเนาะตัวคุณอะเนี่ยเนี่ย มันชัดมากนะ six six of swords ขึ้น แบบสองใบเลยนะกับใบนี้นะคะที่เราบอกตอนแรกเนาะ เนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าอะ ที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณอะที่มันไม่ใช่อะคนที่ไม่ใช่คนที่แบบ อาจจะแบบเอาเปรียบคุณหรืออะไรก็ตามแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่เติมเต็มชีวิตคุณอะคุณจะสามารถที่จะเดินออกมาได้ในที่สุดนะคะ แล้วต้องมีความรู้สึกว่าเออมันเหมือนกับมันจะทำให้คุณอะมีปัญหาแบบในจุดที่แบบ อาจจะมีปัญหาคาราคาซังกับคู่ของคุณอยู่อะด้วยอะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินอะไรก็แล้วแต่ใครบางคนอาจจะเคยแบบ ลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าทำงานร่วมกันกับคู่ของคุณอะแล้วมันก็อาจจะแบบไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ชัดเจนอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือใครบางคนอาจจะถูกคู่เอาเปรียบทางด้านการเงินนะคะ เออเป็นไปได้แล้วก็แบบ ก็เลยทำให้คุณอยากที่จะจบอยากที่จะจากมาแต่สุดท้ายคุณจะทำได้อะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอคนใหม่เลยในทันทีหรือไม่บางทีมันจะอาจจะเป็นการซ้อนกันกับคนเก่าอะตั้งแต่แรกนะคะเออตั้งแต่ที่คุณแบบอาจจะยังแบบไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรอะจบจบอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วซ้อนอยู่อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับทำให้คุณตัดสินใจได้บางทีมันจะทำให้คุณตัดสินใจที่จะออกได้ออกจากจุดเดิมได้นะคะ ซึ่งตัวคนใหม่อะที่แต้วบอกอะ ตัวคนใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเขาจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่แต้วบอกเนาะแล้วก็เหมือนกับมีความ charming อ่ะมีเสน่ห์อ่ะ The Devil ก็ขึ้น The Devil ขึ้นกับ Lovers เนี่ยมันหมายถึงว่า ให้คุณระวังนะคะ ชาวราศีกุมมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเต็มไปด้วยแบบ มันจะดูมี passion มากๆอ่ะในระยะเวลาแรกอ่ะคุณอาจจะแบบเหมือนเหมือนชอบเขามากเขาก็ชอบคุณมากต่างคนต่างต้องตาต้องใจกันอะไรเงี้ยแบบ แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของความฉาบฉวยอะในระยะเวลาแรกอะอยากให้คุณดูไปก่อนนะคะ อืม Devil ขึ้นกับ The Lovers เนี่ยมันหมายถึงว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตัณหาราคะอะทรัพย์แบบเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นคงอะ เออแบบ ก็ถ้าใครแบบเป็นผู้หญิงก็ให้แนะนำให้ระระมัดระวังตัวนิดนึงเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบ ยังแบบเรียกว่ายังไม่ได้ออกจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติถ้าใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยแล้วมีคนเก่าอยู่ที่ยังเคลียร์ไม่จบอ่ะคุณก็ควรจะเคลียร์ให้จบก่อนเนาะถึงไปเริ่มต้นใหม่เพราะมันจะเป็นการแบบผิดศีลธรรมเนาะ จริงๆมันมันแล้วมันมันไม่ถูกต้องนะคะแล้วคนใหม่ที่คุณจะไปเจอเขาก็แบบ มันเป็นจุดที่ต้องดูไปก่อนด้วยอ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบมาดีมาร้ายอะแต่ว่าจากหน้าไพ่ The Devil กับ The Lover แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามัน เป็นในเรื่องของแบบ sexual อะซะเยอะนะคะเออให้ระมัดระวังตัวให้ดีๆแล้วก็เป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่า ไม่ไม่เป็นในเชิงคือคุณอาจจะแบบมีความแบบ ถูกใจกันอะตั้งแต่แรกเห็นอะไรเงี้ยแล้วมันมันอาจจะมีแนวโน้มที่เหมือนกับ คุณแบบ มีอารมณ์ที่เหมือนกับโลเลลังเลอยู่แล้วด้วยอะว่าจะจะต้องยังไงจะเลือกใครอะแล้วถ้าคุณเหมือนกับ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับความรักครั้งเก่าอยู่แล้วมันอาจจะทำให้คุณจิตใจบอบช้ำมาแล้วพอคนคนนี้เข้ามาเสียบแทนอะแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณก็เหมือนกับเหมือนกับได้ที่พักพิงอะ เหมือนคุณมาเจอที่พักพิงอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะแฝงแบบ เรียกว่าอะไรแฝงแบบ แฝงผลประโยชน์อะไรบางอย่างอะอยู่เบื้องหลังอะให้คุณระวังนะคะเขาอาจจะแบบมาแบบ มาไม่ดีอะอาจจะมา อาจจะมาแบบ หลอกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินของคุณหรือเปล่าอันนี้ให้ดูให้ดีๆนะคะเออวันนี้ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเตือนด้วย แต่ก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะ จะออกออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้หรือว่าตัดสินใจได้อาจจะเพราะคนคนนี้เนาะแต่ว่าคนใหม่ที่จะไปเจอก็ให้ระวังนะคะ ทีนี้ไพ่บอก this could be the one you are already met the romantic partner you seek romantic partner ก็จริงนะคนใหม่ที่คุณจะไปเจอ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็จริงนะแต่แต้วแค่อยากจะเตือนคุณว่าให้คุณใช้ระยะเวลาในการดูคนคนนี้สักหน่อยนะคะถ้ามีคนเข้ามา จริงๆเนาะอืมเตือนให้ดูกันหรือว่า ถ้าสมมติว่าไม่มีใครเข้ามาก็แนะนำว่าถ้าคุณแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์ สัมพันธ์เดิมแล้วอ่ะก็ให้คุณแบบแนะนำให้ซ่อมใจให้แข็งแรงก่อน move on ให้สำเร็จแล้วก็กลับมาแข็งแรงเป็นตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ยังไม่สายนะคะ ทีนี้มาในแง่ในส่วนของการทำงานกันบ้าง คุณชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานอยู่ เช่นเดียวกันนะคะ เออ แบบแลดูเนี่ย Ace of Swords ขึ้นในในตำแหน่ง ตำแหน่งตัวคุณนะคะ เออ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจว่าจะแบบ ซ้ายดีขวาดีเอายังไงดีอะไรเงี้ย เช่นใครบางคนอาจจะกำลังแบบเลือกเลือกงานสองงานก็ได้นะ เออ งานสองงานหรือว่า ว่าแบบจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะไปอยู่ที่ใหม่หรือว่าจะจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะออกไปเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยเออมันเป็นจุดที่ ที่ถึงเวลาที่จะต้องเลือกอะเออเหมือนกับคุณอยากอยากจะมีชีวิตที่มันสมบูรณ์พร้อมมากกว่าที่เป็นอยู่อะเออคุณอยากจะมีแบบ เหมือนคุณอยากจะได้ออกไปทำอะไรแบบเป็นของตัวเองอะเอออยากอยากอยากจะมีอนาคตที่ดีอะเหมือนกับงานที่คุณทำมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณแบบมากมายนักอะมันเหมือนคุณจะต้องใช้พลังอะใช้พลังในการทำงานเยอะใช้แบบสติปัญญาในการแก้ปัญหาเยอะอะเนี่ยมาทั้ง Nine of Swords มาทั้ง Queen of Swords อะ เออแล้วแบบแลดูแลดูเหมือนคุณอาจจะต้องเจอคนที่แบบ เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นคนที่แบบเหมือน เหมือนจะเฮี้ยบนิดนึงอะถ้าเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นคนในที่ทำงานคุณอะเหมือนกับ แต่ว่าแบบลักษณะบรรยากาศหรือทรงในที่ทำงานคุณอ่ะมันมันจะเป็นแบบเหมือนความที่แบบจะต้องแข่งแย่งชิงดีนิดนึงอ่ะแต่มันก็จะแอบมีบรรยากาศดีๆของของความเป็นเพื่อนอยู่เหมือนกันแต่ว่าในจุดของการทำงานมันก็แบบ ห้ามหันเอาจริงเอาจังเหมือนกันอ่ะเออในจุดของการทำงานคุณอาจจะเจอแบบบอสที่ดุอะไรเงี้ยเออแบบบอสที่แบบ มีอีโก้หน่อยแบบไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้แล้วแบบมันมันเป็นจุดที่แบบบางทีคุณคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอ่ะเออ แต่แบบก็แอบมีความรู้สึกว่ามันมันมีมิตรภาพดีๆอยู่อะ Six of Cups ขึ้นมีมิตรภาพดีๆอยู่ในในที่ทำงานของคุณในออฟฟิศของคุณอะ เออหรือไม่หรือไม่คุณอาจจะได้เจอใครแบบในในที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะเออเป็นไปได้เนาะเจอใครมิตรภาพดีๆใหม่ๆหรือว่าแม้กระทั่งเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตก็ได้ นะคะ อืมแต่แลดูแบบการงานในช่วงสามเดือนนี้คุณจะต้องแบบบุกบั่นฝ่าฟันอะ หมายถึงถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมนะถ้าคุณยังทำงานอยู่ที่เดิมอะ เออแบบมีแนวโน้มที่จะต้องบุกบั่นฝ่าฟันแล้วก็แบบแก้ปัญหาแบบรายวันไปอ่ะเออนะคะเพราะไพ่ดาบมันมันไม่ใช่ไพ่ของความราบรื่นในการทำงานอ่ะมันเป็นไพ่ของการมีอุปสรรคการที่ต้องต่อตุต่อสู้ฝ่าฟันแล้วไพ่ดาบขึ้นมาสามใบอ่ะเออนะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการเงินอะถ้าพูดในแง่ของการเงินเนี่ยไพ่ออกมาชัดเจนมาก Two of Pentacles นะคะ แต้วเตือนให้ชาวราศีลัคนาราศีกุมอะคุณ ลองวางแผนการเงินดีๆในช่วงสามเดือนแรกคุณอาจจะเหมือนกับ <laughs> อาจจะจะใช้จ่ายไปแบบช่วงปีใหม่เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใช้จ่ายไปกับความแบบสุขสมบูรณ์ในชีวิตอะซื้อนู่นซื้อนี่เปย์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วมันอาจจะแบบ อ้าวดูไปดูมาเอาเงินหายไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเหลือสองเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ แบบหรือหรือแบบคุณอาจจะแบบใช้ในเรื่องของการเดินทางเยอะก็ได้ในช่วงที่ผ่านมานะคะเออมีใครบางคนเหมือนเรียน เรียนคอร์สสั้นๆมาอะไรอย่างเงี้ย เอ่อสนใจเรียนคอร์สออนไลน์เรียนคอร์สสั้นๆเรียนวิชาการอะไรต่างๆที่เป็นคอร์สสั้นๆอ่ะหรือว่ามีการเดินทางในช่วงเวลาที่ผ่านมา ค่อนข้างบ่อยนะคะเออเดินเดินทางไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะท่องเที่ยวดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยมันใช้เงินไปกับ การเดินทางหรือว่าการศึกษาค่อนข้างเยอะหรือว่าการเปย์ตัวเองก็เป็นไปได้เนาะมันก็เลยแบบอาจจะทำให้คุณอะ เหมือนเงินคุณอาจจะแบบไม่เหลือหรือว่าแบบขาดการวางแผนการเงินที่แบบรอบคอบรัดกุมไปอ่ะมันก็เลยมันจะมีช่วงที่คุณอาจจะต้องหมุนเงินนิดนึงอะไรเงี้ย นะคะเออก็ก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีๆเนาะ หรือจริงๆมันอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเงินขึ้นมาก็ได้นะคะว่าแบบอยากจะเอาไปลงทุนทำอะไรดีอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าแลดูว่าเต้าแนะนำว่าให้คุณเก็บเงินก่อนดีกว่ามันจะเป็นฟีลของการหมุนเงินอะอยู่นะคะเออ แล้วก็เต้ามีความรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินอ่ะมันจะมีอุปสรรคอะบางทีถ้าสมมติว่าคุณแบบอยากที่จะกู้ กู้กู้ยืมอะไรแบบเพื่อมาทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลาในการรอคอยหรือว่าคุณอาจที่จะต้องแบบ เหมือนยื่นเอกสารเยอะหน่อยหรือว่าทำแบบให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อยกว่าคุณจะได้เงินนั้นมาแต่สุดท้ายอะ Page of Pentacles ขึ้นนะคุณจะได้รับโอกาสดีๆทางการเงินในที่สุด นะคะไม่ว่าเออแบบสมมติถ้าคุณไปกู้มันก็อย่างที่บอกว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานนะคะในการรอคอยแต่สุดท้ายคุณจะได้แต่ว่าเงินนั้นมันก็อาจจะไม่ได้มากมายนะแต่มันอาจจะพอเอามาจุนเจือแบบ ในจุดที่แบบคุณอาจจะกำลังรู้สึกขาดแคลนเงินอยู่อะไรเงี้ยเออนะคะ ใครบางคนอาจจะแบบต้องหมุนเงินอาจจะด้วยเพราะว่า ปัญหาจากคนรักก็ได้นะ คนคนที่เข้ามาในชีวิตคุณคนใหม่ๆหรือว่าคนรักเก่าก็ได้ที่เราบอกไปนะคะเออมันอาจจะมีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของการเงินอยู่ทำให้มันก็เลยกระทบแบบ ภาพของการเงินส่วนตัวคุณด้วยอะไรเงี้ยเออแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะสุดท้ายมันจะผ่านไปได้นะมันจะมีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามานะคะให้คุณได้แบบลองดูลองเลือกนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ต้องเห็นประมาณนี้โอเค ทีนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ Employment Change Your career path is leading you in a higher direction with positive changes to support your dreams, priorities, passions, and life purpose. Trust that these changes will help you release the old and welcome the new. You are being supported each step of the way.
ไพ่ใบนี้เหมือนอยากจะบอกว่าเหมือนอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่มันกำลังนำพาคุณอะ เหมือนสถานการณ์ของคุณในตอนเนี้ยการงานการเงินอะมันมันกำลัง lead ให้คุณอะไปสู่แบบ higher direction อะเหมือนเขาจักรวาลต้องการที่จะสอนคุณในอะไรบางอย่างอะทักษะชีวิตบางอย่างอะ เหมือนเหมือนคุณอะจะต้องคงตัวเองให้อยู่ในจุดที่ positive ไว้อะคุณคุณแอบแบบคิดลบหน่อยอะในช่วงเวลาสามเดือนนี้นะคะเออพอมีปัญหาอะไรจุกจิกเข้ามาคุณค่อนข้างจะคิดลบอะ ให้ลองเคลียร์พลังงานดูนะแล้วก็เหมือนหาอะไรทำที่เป็นงานอดิเรกหรือว่า ไปท่องเที่ยวบ้างอะไปในที่ที่คุณชอบอะไรเงี้ยจะได้ จะได้แบบเคลียร์พลังงานที่ที่ไม่ดีออกจากตัวคุณนะคะเออ เหมือนจะได้แบบรับ เขาเรียกว่ารับ energy ใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะ อืม support your dreams คือเหมือนจักรวาลนะ support แบบความฝันของคุณอยู่นะคุณไม่ต้องเป็นห่วงสิ่งที่คุณกำลังทำก็ ให้คุณทำไปให้คุณตั้งใจแล้วก็ให้คุณมี passion กับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างอ่ะมันจะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะ เออแล้วแบบโอกาสใหม่ๆดีๆอ่ะมันก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณอ่ะเออจักรวาลกำลัง support คุณคุณในทุกๆ step อะที่คุณก้าวเดินนะคุณไม่ต้องเป็นห่วง นะคะ อืม ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายนี่ traveling lightly simplify your life นะคะอืม traveling light เนี่ยกำลังบอกว่าให้คุณออกไปท่องเที่ยวบ้างเนาะบางทีแบบคุณอาจจะอยู่บ้านนานจนเกินไปก็ได้นะเออแบบอยู่กับที่อ่ะเนี่ยมันเป็น energy ของการอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ เออไม่ค่อยออกไปมองรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่ก็แอบแอบแลดูว่าคุณคุณจะได้ออกไปแล้วนะ เนี่ยคุณอาจจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ใกล้น้ำนะคะเร็วๆนี้อืมออกไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือไปพายเรือก็ได้นะตามรูปนะคะเออแบบ ออกไปเที่ยวบ้างมันจะนำพาแบบ มันจะทำให้ชีวิตแบบง่ายๆของคุณมันมีความหมายอะเออ traveling lightly มันจะนำพาความความสุขเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณอะ เออแล้วคุณคุณจะสามารถมองเห็นอะไรแบบเห็นโอกาสดีๆหรือว่ามองเห็นอะไรในชีวิตอะที่ที่มันอาจจะขมุกขมัวอยู่มองปัญหาที่มันอาจจะยังแก้ไม่ตกอะไรเนี่ยคุณอาจจะมองเห็นหนทางที่ที่จะแบบ แก้ปัญหาให้มันสิ้นสุดได้นะคะด้วยตัวคุณเองเนาะ ก็ลองดูนะคะประมาณนี้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยังไงแต้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะแม่หมอเพิ่งทำช่องไม่นานนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ